เวิร์คพอยท์ช่วยชาวบ้านขาย
เวิร์คพอยท์ช่วยชาวบ้านขายค่ะ หลังข่าวเที่ยงเวิร์คพอยท์ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับหมูสวรรค์แล้วก็เนื้อสวรรค์นะคะ ที่เป็นของโปรดของใครหลาย ๆ คนกินง่าย
ค่ะ
เก็บง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมูสวรรค์เนื้อสวรรค์ตรงนี้โปรโมชั่นเด็ดมากคุณผู้ชมห้ามพลาด
แล้วก็เป็นสูตรต้นตำรับที่เขาบอกว่าขายกันมารุ่นสู่รุ่นตอนนี้ขายกันมาถึงรุ่นที่สามแล้วนะคะเป็นสูตรต้นตำรับคู่จังหวัดนครสวรรค์ของดีนครสวรรค์มาแล้วมาอุดหนุนกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
เราจะคุยกับเจ้าของร้านหมูสวรรค์แม่สมควรรุ่นที่สามคุณซีพิมรพัฒน์พฤกษพิทักษ์ค่ะ คุณซีสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คุณขายหมูต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ทายาทรุ่นที่สามค่ะ
<laughs>
อ๋อรุ่นที่สามอายุอายุของแบรนด์นี่เท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ค่ะ มากกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
มากกว่า สี่สิบ
ใช
อืมเป็น่สูตรตั้งแต่สมัยคุณยาย
ปีแล้ว
คุณยายเลย
อ่
โอ้โหอันนี้ต้อง
ค่ะ
า
เคล็ดลับต้องเด็ดแน่นอน เพราะฉะนั้นขอล้วงก่อนเลย สูตรเด็ดเคล็ดลับที่ตกทอดมาตั้งสามรุ่นนี่คืออะไรคะ
คือต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยเป็นต้นตำรับของคุณยายเลย คุณยายจะเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมาเองเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นของเรานะคะ ของเราเนี่ยจะใช้ส่วนเนื้อสัน
อือหือ
ไม่ติดมัน แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการหมักจะหมักข้ามคืนเลยค่ะ เพื่อให้เครื่องเทศเนี่ยเข้ากับเนื้อได้มากนะคะ
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นจะนำไปตากแดด ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาทั้งหมด สาม วัน
โอ
ตากแดดสามวัน
้
ใช่
เลยเหรอคะ
อ่าเป็นกระบวนการตั้งแต่การหมักจนถึงการตากแดด
อ๋อ
อ่า
การ
หมักคืน
ฮะ
ทอด
หนึ่ง วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เสร็จ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ตากแดดทั้งวันเลย
แล้วก็ ตากแดดทั้งวัน เอารวมเป็นสามวันอ่
ใช่ สามวันเลยกว่าจะได้
ค่ะ
า
ชุดหนึ่งเนี่ยนะหลังจากแล้วแต่ว่าเราจะไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วนอกจากหมูสวรรค์แล้วเนี่ย เรายังมีเนื้อสวรรค์ซึ่งเนื้อสวรรค์ของเราอ่ะเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยเลยที่
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตตัวนี้ออกมา
อ่า
ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากแต่ว่าตอนนี้มันหาทานยากแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งว่าเนื้อสวรรค์เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูง
อืม
ตามท้องตลาดจึงไม่ค่อยนิยมนำมาขายค่ะ
ค่ะ
ใช้ชิ้นเนื้อส่วนไหนของหมูของเนื้อวัวคะ
เป็นส่วนเนื้อสันเลยค่ะ เป็นส่วนเนื้อปั้นใช่ไม่ติด
อย่างเดียวเลยไม่มีปน
อืม
มัน
ทำไมถึงต้องใช้ตรงส่วนนั้นเป็นพิเศษคะ
เพราะว่ามันจะนิ่มค่ะแล้วก็เวลามันหมักแล้วมันจะเข้าเครื่องเทศได้ดีกว่า
อืม
แล้วเวลาทานมันจะนุ่ม
ค่ะ
อ๋
อร่อยเลยค่ะ
อ๋
อ
ใช
อ่แล้วเคล็ดลับเดียวกันก็คือเฉพาะเนื้อสันนี้ก็ใช้กับเนื้อสวรรค์ด้วย
ใช่ทั้งคือสินค้าร้านเราทุกอย่างจะไม่ติดมันเลย
อ่า
ค่ะ
นอกจากเนื้อสวรรค์หมูสวรรค์ <laughs> ข้างหน้าเห็นมีหมูฝอยด้วยนะคะอ่า
ใช่ มีหมูฝอยค่ะ ซึ่งเป็นหมู ซึ่งหมูฝอยเนี่ยจะเป็นอ่ารุ่นน้อง รุ่นน้องของพี่หมูสวรรค์กับพี่เนื้อสวรรค์จะเป็นการ
อ๋อ
อ๋อ
พัฒนามารุ่นหลานๆรุ่นลูกๆจะพัฒนาตรงนี้มา
แตกลายมาทีหลัง
ค่ะ
แต่ว่ารุ่นของคุณยายเนี่ยคือเนื้อกับหมู
ใช่ค่ะ ใช่
อ่
อ่
คุณยายจะเด็ดมากเรื่อง
า
า
เนื้อสวรรค์หมูสวรรค์
ค่ะ
เป็นสูตรมาแบบนี้ต้นตำรับแล้วก็ยังมีกุนเชียงมีอื่นๆอีกด้วยนะคะนี่ก็คือหมูสวรรค์แม่สมควรสูตรต้นตำรับจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบเก้า นะคะนักท่องเที่ยวขายยอดขายก็ลดลงเห็นบอกหายไป เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นจะได้แม้ว่าจะปรับตัวมาขายออนไลน์แล้วแต่นั่นแหละมันก็เป็นจุด
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นนะคะของหลาย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ๆ ธุรกิจที่เจอมรสุมในช่วงของโควิด สิบเก้า มา ดังนั้นวันนี้มาถึง เวิร์คพอยท์ ช่วยชาวบ้านขายแล้วนะคะ เราช่วยกันอุดหนุนนะคะสำหรับแม่สมควรของดีคู่จังหวัดนครสวรรค์มาดูกันหน่อยนะคะ นาทีทองจองเลย
มาค่ะ คุณซีขอโปรแรงให้แฟน Workpoint ที่ชมอยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับชาวแฟนของ Workpoint นะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นแรงๆเลยค่ะ คือมีเนื้อสวรรค์ค่ะ
ค่ะ
ไซส์ L สองแพ็ค เจ็ดร้อย บาทค่ะ แถมหมูสวรรค์หรือหมูฝอยมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ
อ่า
ว่าจะรับส่วนไหน
ค่ะ
หมูสวรรค์ก็เช่นกันค่ะ ซื้อไซส์ L ค่ะ สี่ร้อย บาท แถมเหมือนกันหมูสวรรค์หรือหมูฝอยมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อ่า
อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกันค่ะ
ค่ะ
โปรก็คือซื้อเนื้อสวรรค์หรือหมูสวรรค์อย่างละสองแพ็คก็จะได้หมูสวรรค์หรือหมูฝอยแถมฟรีไปอีกหนึ่งแพ็คนะคะ ซึ่งเนื้อสวรรค์สองแพ็คเนี่ยเจ็ดร้อยหมูสวรรค์สองแพ็คเนี่ยสี่ร้อยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ก็ได้แถมแล้ว
ค่ะ
ใช่
อาเรา
อ่
ค่ะ
ไม่สามารถให้ซื้อคู่กันไปได้เนื่องจากว่าราคาต้นทุนมาต่างกัน
า
ใช่ค่ะ
ก็เลยจัดเซตแยกกันไว้แบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็จะได้ของแถมให้เลือกได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสวรรค์หรือหมูฝอย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ตาม ช่องทางการสั่งซื้อค่ะ
ค่ะ อ่า ไลน์ แอดค่ะ แม่สมควรค่ะ หรือทาง Facebook Fanpage ค่ะ หมูสวรรค์แม่สมควร รวมถึงมี ไอ จี ด้วยค่ะ Beef by แม่สมควรค่ะ
อา
ค่ะแล้วค่าจัดส่งคิดยังไงคะ
ค่าจะส่งตอนนี้ค่าจะส่งเริ่มที่ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งกล่องค่ะ กล่องต่อไปบวกเพิ่มอีก
ค่ะ
สิบ บาทค่ะ
เออแค่สิบบาทเท่านั้นเองสำหรับกล่องต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเรียกว่าโปรเนี้ยซื้อหมูสวรรค์หรือเนื้อสวรรค์ก็ยังได้แถมหมูสวรรค์หรือหมูฝอยกลับไปด้วยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกได้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าซื้อทั้งหมูซื้อทั้งเนื้อเป็นสี่แพ็คก็เลือกไปเลยจะเอา